สวัสดีครับน้าน้อยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือสิเลี้ยวน่ะเนาะให้หน้าสาโทเนาะ
โอ้ยแล้วล่ะ
โอ้ยทางไปให้ทางไปหน้าเพิ่นไปยากยากครับผมท่านผู้ชม
ยากหลาย พุ่นอยู่ติดผีประสาพุ่น
ได้บุกไปเที่ยวหนึง อยู่ติดกันกับผีปราสาท
<laughs> ติดกับผีประสาเด้อโอ้ยบัดนี้ฝันดีเด้อ
ฝันจังไดน้าน้อย
เข้ามาใน บ้านนี่ฝันดีหลายฝันว่าออกเมื่อหน้า เห็นผู้เฒ่าผู้หญิงมาขอกินน้ำขอกินข้าวนี่ล่ะเพิ่นก็เข้ามาเพิ่นเข้ามามันก็เลยว่า อันข่อยเลยว่าไปยังแม่ใหญ่มาขอกินน้ำเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยกินน้ำแล้วเพิ่นก็เขียนเลขให้ <coughs> เขียนเลขให้เลขสองโตวนั่น94 แม่น
94 มาขอกินน้ำ
มาขอกินน้ำคงมันติดผีประสาเนาะว่าตานี่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นหิวน้ำมันก็เลยย่างเข้ามาแวะเถียง อันมาขอกินน้ำแหน่อีนางเพิ่นว่าข่อยเลยว่าอั่นกินก็กินบัดนี้ตอนสิลงไปเพิ่นโดดบอกเลขเพิ่นว่าคันสิเข้าเมื่อในบ้านกันอันฝากนี่เด้อเพิ่นว่าให้ซื้อของมาให้แหน่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่า94เพิ่นว่าเขาก็เลยว่าเพิ่นบอกเลขคักๆเพิ่นข่อยว่า
บอกตัวเดียวเลย 94
แม่น 94
เป็นผู้เฒ่าแม่ยิ่ง
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิง
ก็เจ้าเมื่อบ้านเขาเจ้าบ่ฮะ
จักแล้วได้มันติดผีประสาทเนาะ
คือแม่นเจ้าเนาะ
<laughs> ค่ะมันไก่ผีประสา
เพราะว่ามันอยู่หั่นมันติดกับผีปราสาท
ค่ะมันน่าติดผีประสา
ครับผม
ค่ะมาตานี่ก็เลยนอนไปอีกก็ฝันอีก
ฝันว่าจังไดอีกต่อไป
ฝันว่าน้องพงนั่นจับปลามาให้
เออบ่สิถามอยู่น้องพกไปไสมื้อนี้คือบ่เห็น
โยม นอนมาทันลูก <laughs> ปกติคันว่าพอเทืองมากับบ่าวแอมมาเพิ่นสิฝ่าลุกปุ๊บปั๊บขึ้นนี่หาแต่นอน
อ๋อ อันนี้เขาก็นอน
จ้า
ก็เลยบ่ได้เห็นน้องพงมื้อนี้แต่ว่าฝันเกี่ยวกับเพิ่น
ค่ะ <laughs> แม่นฝันว่าเพิ่นนั่นจับปลามาให้ปลาคอจับมาให้เพิ่นก็ปลานั่นก็บ่ดิ้นบ่หยังไดปลาน่ะ
อยู่ดีเป็นหยัง
อยู่ดีปานหยังเพิ่นก็เลยจับมาให้ข้อยก็เลยว่าเด็กน้อยน่ะก็เป็นหนึ่งก็คิดว่านะ
เล็กน้อยเป็นหนึ่ง
แม่นปลาก็แปด
ปลานี่โอ้ยพอเที่ยงว่าปฏิตีเอาปลาแปดได้บ่
<laughs> ปลาก็แปดเด็กน้อยก็หนึ่งมือก็ห้า158บ่
185 158จังซี่บ่
เออ 185 แม่นค่ะ
เพราะว่าเด็กน้อยเป็นน้ำหนึ่งครับผมท่านผู้ชมเด็กน้อยแต่ว่าปลานี่เป็น8อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมือเพิ่นไปจับ
มือก็เป็นห้ามือก็จับ
อ๋อโอ้นั่นน้อยได้ตีให้เป็น 185กับ94
ค่ะ ค่ะ
ผีผู้เฒ่าเพิ่นเขียนให้เขียนใส่กระดาษบ่หรือเขียนใส่หยังน่ะน้อยเพิ่นเขียนให้น่ะ
ค่ะ เพิ่นนั่นบ่เพิ่นบ่ได้เขียนใส่กระดาษอันผู้เฒ่าโบราณนั่นเพิ่นสิมักอัน เพิ่นว่าเอามือมาเบิ่งน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษนี่ล่ะ เพิ่นก็วางไว้เพิ่นว่าไปซื้อของมาให้แหน่เด้อเพิ่นว่าคันเจ้าเข้าเมื่อในบ้านเพิ่นว่า
อืม อืม อืมครับผม
ก็เลยว่า เดี๋ยวสิซื้อมาให้ดอกเขาว่าให้มันอันนี้เด้อเขาว่า แต่ว่า ของติดผีภาษาเนาะ
ครับ ก็สิแม่น
ผีแถวนั้นก็เลยเป็นหลายเนาะ
จะแม่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่นั่นเนาะ
จ้าเจ้าที่เจ้าทางนั่นน่ะ
เพิ่นไปขอกินน้ำเพิ่นไปให้โชคให้ลาภกับน้าน้อยครับผม
ค่ะ ค่ะ
9494เขียนให้ตัวเดียวแข็งๆเข่งๆเลยครับผมแต่ว่ามาฝันอีกมื้อหนึ่งหรือว่าฝันเป็นมื้อเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ฝันมื้อเดียวกันนี่ล่ะ
ฝันมื้อเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง คือฝันเกี่ยวกับน้องพงษ์
ค่ะ แม่นค่ะ
ว่าน้องพงษ์นั่นจับปลามาให้น้าน้อย
ค่ะจับปลาข่อมาให้ก็บ่ดิ้นบ่หยังในป่านั่น
อยู่ดีปานหยัง
อยู่คิงนิ่งอยู่ข้อยก็เลยจับเอา
อืม
ปลาโจมเอาปลาน่ะ ข้อยก็เลยว่าเด็กน้อยน่ะก็เป็นหนึ่งปลานั่นก็แปดแม่นบ่ล่ะ
มือก็คือ
มือก็ห้า
ก็เลยตีให้เป็น185
ค่ะ
เสียดายเนาะมื้อนี้บ่ได้เห็นน้องพงษ์เนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นนอนครับผมท่านผู้ชม
<laughs> นอน
เพิ่นนอน
ปกติน่ะเห็นพอเทืองมากับบ่าวแอมนี่โอ้ยฟ้าวลุกปุ๊บปั๊บโลด
เนาะ
<laughs>
<laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะน้าน้อยเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขก็จะมีอยู่185กับ94เนาะ
ค่ะ
เอายกให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ครับผม นี่เด้อครับผมท่านผู้ชม ท่านใดชื่นชอบตัวเลขของน้าน้อยช่วงหนึงก็หายไปครับผมเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดนา
ค่ะ
โอ้ยพอเที่ยงตามไป เที่ยวหนึงทางยากแฮงครับผม
ทางยากบัดนี้รถ
4 กิโลนี่ไปเป็นชั่วโมง
พู้นแหล้ว <laughs> ติดตีน ผีประสาลาวพู้นติ
อยู่ตีน อยู่ผีปราสาทอยู่ติดตีนเขาครับผม
ค่ะ
พอเที่ยงก็เลยบ่ได้ไปอีกจักเทื่อบัดนี้มันทางยากแฮงหลาย
<laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าอันนี้คือสิดำนาแล้วเนาะน้าน้อยถึงว่าได้ขึ้นมาบ้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มามีความฝันเอามาฝากพี่ต่อน้องแล้วครับผมน้าน้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นเด้ครับผมท่านผู้ชมเคยฝันว่ามีคนมาเขียนเลขใส่มือให้น้องพงษ์งวดนั้น
ค่ะ
50หรือ51นี่แหละมันเข้าตรงเป๊ะเลยเนาะน้าน้อยเนาะ
51ค่ะ 51
ครับผมงวดนี้ก็ลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม185นี่เ
เป็นเด็กน้องพงษ์
ป็นความฝันเกี่ยวกับน้องพงษ์ครับผมฝันว่าได้จับปลาก็ได้ตีให้เป็น185
ค่ะ
94นี่เป็นผีผู้เฒ่ามาเขียนให้มาขอกินน้ำเพิ่นว่ากันเขามาบ้านเอาก่อนจะให้โชคให้ลาภเจ้าว่าซั่นเอา94แต่ว่าพอเที่ยงก็จะบอกอยู่เรื่อยล่ะครับผมถึงว่าคลิปใดลืมบอกก็อย่าลืมนะครับผมท่านผู้ชมเลข9กับเลข6นี่เลขตัวเดียวกันเด้ คันหัวลงมาเอาหางขึ้นไปเป็นเลข6คันหันหางลงมาเอาหัวขึ้นไปเป็นเลข9ครับผมฉะนั้นแล้วถ้ามา94ก็ซื้อ96อ้อก็ซื้อ64นำแน่เด้อครับผมท่านผู้ชมกลับหัวลงนำแน่เนาะ บ่แน่ได้ครึ่งวันที่ผ่านมาบางคนโอ้ย เสียดายเพิ่นว่า
นั่นแหล้ว <laughs> ค่ะ
<laughs> เนาะ <laughs> อ่ะท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อครับผม 18594 ครับผมตัวเลขของงวดวันที่ 1 กันยายน 2568พอเที่ยงเองก็มาติดตามให้กับน้าน้อยเนาะครับผมเนาะให้ไปเป็นแนวทางครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าแนวทางของงวดวันที่ 1 กันยายนผู้ใดมักค่อยจัดเงินในกระเป๋าของท่านครับผมท่านผู้ชมอย่าให้คนอื่นเพิ่นตั๋วได้ครับผมเนาะเฮามักเฮาค่อยลงทุนครับผมบ่มักเฮาก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะบ่แน่เด้185หรือว่า94อาจจะไปตรงกับเลขครูบาอาจารย์ดังๆก็ได้ ไปมากก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
แม่นอยู่แล้ว
แต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขาย สีผึ้งน้องช้าง ผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีครับผมผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่เลยครับผมขอบคุณหลายๆครับน้าน้อยขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะมันหมานทุกคนเด้อ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ปู่ให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบอกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา